หนึ่งโอเคครับ
อ่านะครับมาต่อกันนะครับอ่าท่าต่อไปก็จะเป็นการเตะหน้าขาตึงนะครับ การทำช้าๆไปก่อนก็คือเตะนะครับ ยกอย่างนี้นะครับดูด้านข้างยก อย่างนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการกระโดด นะครับทำด้วยกันสิบครั้งนะครับ ต้องย่อก่อนย่อนะครับตบปลายหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้ประมาณสักหนึ่งถึงสองเซต นะครับ โอเคท่าต่อไปนะครับ โอเคครับ อันนี้ท่าต่อไปท่านี้ก็จะเป็นท่านอนนะครับ จะให้ยกขานะครับ มาตรงๆเลยนะครับดูด้านข้าง นอนอยู่แล้วยกครับ ยกตรงๆ เวลายกให้นักเรียนนะครับ เกร็งช่วงเท้าไว้ ช่วงเข่าไว้ หน้าขาไว้ นี่เรียกว่าหน้าขานะครับ หน้าแข้ง นะครับหน้าเท้านะเอาลง เวลาลงนะครับ ให้เบาๆ แล้วเกร็งขาไว้ ยกขึ้นมาสิบครั้ง ยกครับ เริ่มไปนับ ลงไปนับหนึ่ง ครับ นับสองไปนับสามไปนับสี่นับห้านับหกนับเจ็ด นับแปดนับเก้านับสิบนับทางด้านขวามือของครูนะครับ น้องก็จะทำซ้ายขวา ทางด้านซ้ายมือขาข้างเดียวนะครับ เราจะทำอย่างนี้ทำสองแบบก็ได้นับข้างละยี่สิบนะครับ หรือจะซ้ายขวานับรวมกัน นะครับ ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความพึงพอใจของนักเรียนนะครับท่าต่อไปนะครับ เป็นการคลิกเหมือนกันยกขึ้นมา ยกขึ้นมานะครับ สมมติอันนี้ยกขาเท้าซ้าย เราก็จะพาดไปที่ปลายเท้า ขวา แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้ถึงมือเลยนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวา นะครับอ่ะกล้องขยับไปทางด้านนี้ก่อนเลยครับ นะครับอ่าปีเอาลงกลับมาที่เดิม เก่งหน้าขาและเข่าไว้ เปลี่ยนเจกับอีกหนึ่งเท้าครับ เท้าขวาพาไปที่ มือซ้ายแล้วกลับไปที่เดิม นะครับ อันนี้จะได้หลายส่วนมากทั้งลำตัวทั้งหน้าขานะครับ แล้วก็ได้ประสาทสั่งการด้วยนะครับอ่ะครูจะดูทั้งหมดสิบครั้งนะครับ เตรียมเริ่มไปครับอึ๊บต่อเนื่องอย่างเร็ว สองครับสาม สี่ไปห้าไปหกไปเจ็ดไปแปดไปเก้าไป สิบครับพอครับพักช่วงหนึ่งให้หายเหนื่อยนะครับแล้วเราก็ทำต่อประมาณ สองถึงสาม เซตนะครับอ่าท่าต่อไปนะครับเป็นการนอนคว่ำ คล้ายๆกันเลยแต่เปลี่ยนจากนอนคว่ำนะครับกางแขนทั้งสองข้าง นะครับเสมอหัวไหล่แบบนี้เราจะเริ่มทำแบบช้าๆก่อนเพื่อให้กล้ามเนื้อได้เรียนรู้ท่าที่ถูกต้องนะครับไปช้าๆเริ่มจากเท้าที่ นี่เตะมาแบบนี้ นะครับ นะครับเท้าซ้ายฟาดไปที่มือขวานอนค้านอนคว่ำพยายามกดหัวไหล่ ไว้ให้แนบกับพื้นหน้าให้เอียงกับพื้น นะครับ แล้วเปลี่ยนข้างครับ แบบนี้ นะครับให้พยายามให้ปลายเท้า สัมผัสธรรมชาติก่อน นะครับอ่ะเปลี่ยนไปครับ แบบนี้ ให้ถึงนะครับตรงนี้จะได้ทั้งลำตัวกล้ามเนื้อหน้าขานะครับแล้วก็ประสาทสั่งการเช่นเดียวกันนับขอแบบนี้สิบครั้งนับเตรียม เอากลับที่เดิมก่อนเริ่มครับไป นับหนึ่งนับนับสองไปนับสามไปนับสี่ไปนับห้าไปนับหก นับเจ็ด นับแปด นับเก้า นับสิบนับสำหรับคุณครูที่ดูดูคลิปนี้แล้วจะทำเป็นแบบอย่างการนับนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของเป็นการให้กำลังใจหรือเป็นการ ให้เด็ก มีแรงกระตุ้นในการฝึกนะครับอ่าสำหรับสองท่านี้นะครับก็ใครมีข้อสงสัยหรือมีการบ้านนะครับทุกคลิป ทุก กรณีไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหรืออยากจะเป็นนักวิ่งมืออาชีพหรืออยากจะเป็นมือสมัครเล่นก็สงสัยก็ติดต่อมาทาง เฟซบุ๊กนะครับ ของ ครูสอนได้นะครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ